สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับตำนานที่ยังมีลมหายใจ นั่นก็คือ เอฟ สิบหก Fighter Jet รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกอัปเกรดใหม่หมดจด ทั้งด้านเทคโนโลยีความสามารถในการรบและระบบความปลอดภัยด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยกว่าเดิมและขุมพลังที่ร้ายกาจกว่าเคย เอฟ สิบหก กลับมาทวงบัลลังก์ราชันแห่งเวหาอย่างแท้จริง ภายนอก Exterior F สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์ทรงเพรียวลม แต่เสริมความล้ำด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา เช่นคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมผสมไทเทเนียมลดแรงต้านอากาศอย่างได้ผลสีลำตัวมีทั้งเวอร์ชั่นพรางตัวและดำด้านสไตล์ stealth ปีกรูปตัว วี ปรับมุมได้ออกแบบให้บินได้ทั้งความเร็วต่ำและสูง รวมถึงพอร์ตเชื่อมต่ออาวุธใหม่ที่ทำให้รองรับระบบโจมตีอัจฉริยะหลากหลายชนิด สมรรถนะ Performance F สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า อี อี พี รุ่นล่าสุดให้แรงขับกว่า สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ปอนด์สามารถเร่งความเร็วได้เกินแมท สองจุดศูนย์ห้า หรือราว สองพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง วิ่งทะลุเพดานบินกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ฟุตพร้อมระบบขับเคลื่อนควบคุมทิศทางแบบ Fly by Wire รุ่นปรับปรุงทำให้การเคลื่อนที่เฉียบคมแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถี มิสไซล์อากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้มากขึ้นโดยไม่สูญเสียความเร็วหรือการทรงตัว ภายในห้องนักบิน Interior ในห้องนักบินของ F สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ทุกอย่างถูกอัปเกรดสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลแบบ Glass Cockpit พร้อมจอสัมผัสหลายจอที่สามารถปรับฟังก์ชันได้ตามภารกิจ มีระบบควบคุมด้วยเสียง Voice Command จอ เอช ยู ดี สาม มิติและโหมดนักบินที่สามารถมองเห็นข้อมูลแบบ เอ อาร์ Augmented Reality การควบคุมง่ายขึ้นแม้ในภารกิจซับซ้อน พื้นที่นั่งถูกออกแบบให้รองรับแรง G สูงลดอาการเหนื่อยล้าขณะบิน ระบบความปลอดภัย Safety Feature เอฟ สิบหก สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีป้องกันที่เหนือชั้น เช่นระบบเตือนภัยขีปนาวุธอัตโนมัติ เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอส ระบบยิงเป้าลวง Flare and Chaff ระบบรบกวนเรดาร์ศัตรู Jamming อี ซี เอ็ม รวมถึงระบบควบคุมความเสียหายอัตโนมัติในกรณีถูกโจมตี นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยนักบินดีดตัวแบบใหม่ เอ ซี อี เอส ห้า Ejection Seat ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้เพื่อให้มั่นใจว่านักบินจะสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยในทุกภารกิจ ราคา Prices สำหรับราคานั้น เอฟ สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการประเมินว่าต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อยถึงสองพันเก้าร้อย ล้านบาทไทย ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและระบบอาวุธที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ในขณะที่ค่าบำรุงรักษายังต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า อย่างมีนัยสำคัญ นี่คือสุดยอดนักล่าทางอากาศ เอฟ สิบหก Fighter Jet รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาอย่างทรงพลังอัปเกรดเพื่อโลกอนาคตพร้อมรองรับภารกิจทุกรูปแบบหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดเทคโนโลยียุทโธปกรณ์สุดล้ำจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ เกาหลีหรือเวอร์ชั่นสั้น เก้าร้อย ตัวอักษรสำหรับช็อตก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลย